มีคนไปกวนคุณนาย คุณนายก็เลยตื่น อะไรคะเนี่ย ไปกวนคุณนายเขาทำไม ผู้ใดไปกวนคุณนาย ผู้ใดไปกวนคุณนาย น้ำลายกระเด็นเลย โอ้ พี่แพนก็นอนข้างล่างนี้ ผู้ใดมากวนพี่แพน ไม่มีผู้ใดกวนพี่แพน พี่แพนหลับ เอเอ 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 พี่แพนหลับนะคะ นั่นคุณนาย อันนั้นใครน่ะ ใครกวนคุณนายน่ะ ว้าว ความซนระดับ 10 โอ้ ว้า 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 เจ้าจะปีนไปจุดไหน ดูไซต์ซีอิง ดูวิวเหรอจ๊ะ จ้ะ